พูดไป
วันนี้จะไปงานกาชาด อีแบบวันที่สองคือ จัดเร็วแบบจัดแบบ ครั้งอ่ะแบบทุกครั้งอ่ะ
พฤหัสแม่ไม่อยู่
ตอนนี้ก็คือ ต้องเดินไปสุดๆแล้วไปคิวบัตรเพื่อไปซื้อ
ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวมีอาหารเยอะแยะเลย เออ อ้าวก็น่ารักนะ
เขาปีบอลละ
คืออะไรอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้คาปิบาร่า พี่โปพี่โป
พี่โฟพี่โฟแกะ เลย เอาไปดูสิเดินไป
ไม่กล้าจับ
ไปเดี๋ยว
ได้เป็นเด็กเลย
เล่น
อยากเล่นอ่ะ
ไปไปค่ะ
แม่อยากเล่นอันนั้นอ่ะ แม่ตัวสูงขึ้นแล้ว แม่หนูอยากเล่นอันนี้
อันไหน อันดึงดึงก็เหรอ ไม่ได้ใส่กางเกงมาเล่นไม่ได้
เอาอ่ะ
วันหลังค่อยมา ดูไว้ก่อนนะ ไป เดินไปเดิน เลย
อยากเล่นอันนั้น ไป
ตกปลาเหรอ ตกปลาเหรอ
อันนี้คือเด็กแล้ว
<laughs>
แม่คะได้แล้วนะคะ แต่ว่าหนูกลัวตอน
ไปไปซื้อของก่อนถ้าเดี๋ยวแม่ค่อยเข้ามาใหม่ เออไปดู
แม่ถ่าย
ฮะ ไปดูใกล้ๆเลยเลยนะ ไปดูดูใกล้ๆโอ้ยคือไอเดี๋ยวพอ คืออะไรอ่ะ โอ้ย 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 โอ้ย
มีหมูเขางอด้วยงอด้วยลุกแล้วตัวน้อง มาไม่มา เดี๋ยวเดี๋ยวไปจากนี้ก่อนนะ
ได้
อุ้ยแต่นี่มันชน หัวมันหนักหรือเปล่าเนี่ยถ้าไม่ดันยังไงต้องสะบัดยังไงยิ่งไปลูกรู้ไหมนะยิ่งดันแรงว่ามันเด้งออก เดี๋ยวอะไรเนี่ยมันเนี่ย บอกลงตัวของสิ่งให้มัน
อะไร
ช้าๆครับบอกให้มันหลงให้ได้นะลูกลุกตัว รู้เดี๋ยวเริ่มได้ ข้างบนก็ได้ลูกเริ่มได้เลยค่ะ
ได้ไหม ฮะได้ได้ได้ไหน
ไหนได้เยอะเราที่จะไม่เห็นนะ
ไปไป
แม่ครั้งสุดท้าย
โอ้พูดไว้ตักมัจฉากระชาก ตักมัจฉากระชาก
อันนี้มันยังไงบ้าง
ไป ไป ไปเลย ฮะไม่ไม่ใช่ไปข้างในหน่อย
แบบสามอันเลย
ครับรางวัลใหญ่ของเรารออยู่วันนี้พิธีกรคู่แรกจากกำลังจะกลับนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่พิธีกรคู่ที่สองจากอำเภอของไทยก็กำลังจะเข้ามาปากโด่งนะครับขึ้นมาบนเวทีต่อจากเราสองคนนะครับ
สับเปลี่ยนคุณกับพระกาชาตินะครับเราช่วยกาชาติกาชาติช่วยพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับคืนความสุขให้กับพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ขอบคุณไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านสายบัวสอนนะครับพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าทุกท่านนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับในวันนี้ตัวแทนของอำเภอยางตลาดของคุณเองท่านเอกลักษณ์ที่สายในอำเภอยางตลาดขอให้ท่านอาจารย์อาวุโสครับนะครับก่อนก่อน
เออ นะครับถ้าถือว่ารางวัลใหญ่มีอะไรบ้างมองขึ้นมาบนเวทีครับเรามีรางวัลแจกวันนี้
ไปเลย
ทุกอย่างทุกอย่างบนเวทีแจกหมดนะครับด้านหน้าก็แจกนะครับ
ไปไป
เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ